www.samulet.com ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับ ผมทนายชาติราชครู มารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ ว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิป วันนี้ขอทำคลิปสั้นๆก็พอนะครับ อันเนื่องมาจากว่าเมื่อตอนเช้าผมวิ่งไปประมาณ10กิโลก็เลยเหนื่อย คราวนี้ก็ต้องทำคลิปเป็นภารกิจประจำวันไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรดีแล้ว เอาเป็นไอ้นี่ดีกว่าครับ เอาเป็นผงพระปั้นดีกว่า ผงพุทธคุณปั้น ก็คือลูกอมนี่แหละครับ ลูกอมผงพระหรือว่าผงพุทธคุณปั้น เป็นลูกอมลูกเล็กๆ เป็นลูกอมสุดขลัง มีพุทธคุณทางด้านเมตตา มหาเสน่ห์ อย่างที่สุด ที่ผมกำลังพูดถึงก็คือลูกอมเทพรัญจวน หรือว่ามีชื่อเล่นด้วยนะครับ ชื่อเล่นก็คือ ลูกอมพระลอตามไก่ คำว่าพระลอตามไก่นี่ก็ต้องเป็นนิทานพื้นบ้านเรื่องของพระลอ พระเพื่อน พระแพงนะครับ เป็นเรื่องของความรักใคร่ใกล้ชิดสนิทเสน่หาของพระเอกหนึ่งนะ พระเอกก็คือพระลอนะครับ ตามไก่แก้วของปู่เจ้าสมิงพรายไปจนเจอ นางเอกสองคนนางเอกสองคนพี่น้องสวยงามด้วยกันทั้งคู่ ก็คือพระเพื่อนพระแพง สุดท้ายแล้วก็จะเป็นโศกนาฏกรรมนิดๆ แต่ก็จะบอกว่าพระลอนี่ก็จะได้อภิเษกได้สมรสกับพระเพื่อนพระแพงเลย ได้พี่ได้น้องเอาว่ากันง่ายๆ คราวนี้ถ้าหากว่าจะพูดถึงลูกอม คำว่าลูกอมในทาง พระเวทพระยันหรือว่าอักขระเลขยันต่างๆในเรื่องของวัตถุมงคลขลังถือว่าเป็นลูกอมเนี่ยถือว่าเป็นผงปั้น จะเป็นผงพระหรือว่าผงพุทธคุณผงซึ่งสำเร็จด้วยอิทธิจิตรูปแบบต่างๆเอามาปั้น เป็นรูปกลมๆเรียกว่าลูกอมนะครับมีมานานแล้วตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเลยมีนานถึงขนาดว่าในสมัยกรุง สุโขทัยหรือกรุงศรีอยุธยาเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าหลักฐานการพบลูกอมเนี่ย ก็จะเห็นว่าในกรุต่างๆก็จะมีเหมือนกันโดยเฉพาะในยุคของกรุงศรีอยุธยาลูกอมนี้ก็จะเป็นลูกแก้วเป็นหินเป็นรัตนะเลยนะครับลักษณะสวยงามมากส่วนของไทยเราของรัตนโกสินทร์เราลงมาเนี่ยพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองเวทเรืองวิทยาคมท่านสร้างลูกอมด้วยผงพุทธคุณเยอะแยะมากมายเลยเอ่ยชื่อเอ่ยนามปรมาจารย์เกจิยุคเก่าๆเลยโอ้โหผม ไม่ทราบจะพรรณนายังไงหมดแต่เอาเป็นว่าในยุคสงครามอินโดจีนดีกว่าสงครามอินโดจีนจนมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยลูกอมของครูบาอาจารย์พระปรมาจารย์ที่ท่านสร้างท่านทำแล้วก็มีชื่อมีเสียงก็อย่างเช่น ลูกอมของหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบนะนั่นนะลูกอมสีเทาลูกอมผงพระสีเทาลูกอมของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคก็มีเหมือนกันก็คือผงคุณพระผงปูนซีเมนต์ที่ผสมผงพุทธคุณผงอิทธิเจของท่านแหละครับเอามาปั้นเป็นลูกอม แล้วก็มีเรื่อยไปจนถึงลูกอมของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนี่ทำเป็นลูกอมผงพระด้วยแล้วก็เลยเป็นทำเป็นผงยาจินดามณีด้วยก็ถือเป็นลูกอมผงยาอีกเหมือนกัน ไล่ไปหลวงพ่อเนตรวัดตุ๊กตานั่นเก่าเลยหลวงพ่อเนียมวัดน้อยท่านก็สร้างลูกอมเอาไว้ก็สรุปเป็นใจความว่าพระเกจิในยุคเก่าๆที่ท่าน สำเร็จผงทำผงเป็นแล้วก็มีพระเวทพยันเกี่ยวกับผงพุทธคุณต่างๆผงพุทธคุณนี่มีเยอะแยะมากมายครับจำแนกตามพระยัน พระยันซึ่งสวดสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระอรหันต์ขีณาสพต่างๆเนี่ยท่านสวดสรรเสริญแล้วก็ทำเป็นผงเป็นผงไว้ประจุคาถาไว้ประจุเรื่องของอิทธิจิตต่างๆเนี่ยคือพลังจิตปล่อยไปต้องมีวัตถุรองรับก็เป็นผงซะ เป็นผงในการทำผงเป็นผงชนวนผงลอดกระดานนี่อาจจะเคยได้ยินกันนะครับผงเหล่านี้เก็บรวบรวมมากเข้าก็เอามาคลุกคลีเอามาคุลีการรวมกับวัตถุธาตุหรือวัตถุมงคลผงชนิดมงคลต่างๆปั้นเป็นลูกอมสาเหตุที่พระเกจิอาจารย์ท่านปั้นเป็นลูกอมก็เพราะว่าทำง่าย คล้ายๆลูกกระสุนหนังสติ๊กนี่แหละครับลูกกระสุนปั้นง่ายปั้นเป็นลูกกลมๆนะแต่ว่ามีมวลสารซึ่งล้วนแล้วแต่เกิดจากพลังจิตพลังเวทมนต์คาถามีอิทธิจิตมีพลังพุทธคุณมากไม่ได้ขึ้นรูปเป็นพระไม่ได้ขึ้นรูปเป็นพระพุทธเจ้าพระสาวกหรือไม่ได้ขึ้นรูปเป็นรูปเทพรูปอะไรต่างๆก็เอามาปั้นคราวนี้ลูกอมเนี่ยด้วยความที่พระเกจิอาจารย์ยุคเก่าท่านปั้นเป็นลูกกลมๆผงอ่ะพอทิ้งไว้นานเข้านานเข้ามวลสารเหมือนกันคล้ายๆกันบางทีเราดูเราจำแนกไม่ออกเพราะว่าพอทิ้งไว้นานเนี่ยด้วยความที่ตัวประสานเป็นกล้วยหรือว่าเป็นผงเป็นปูนต่างๆเนี่ยแม้แต่ แม้ผงตั้งต้นเดิมจะแตกต่างกันเป็นสีเป็นชนิดเป็นความหยาบความละเอียดแตกต่างกันแต่เมื่อเอามาทิ้งเอาไว้นานๆก็จะมองคล้ายๆกันที่จะบอกก็คือว่าพระเกจิอาจารย์หลายรูปเลยนะครับมีมากกว่าที่เรารู้จักกันอีกท่านทำท่านสร้างลูกอมเอาไว้แต่ว่าจำเนียนการผ่านมาหลายสิบปีแล้วเนี่ยบางทีจำแนกไม่ออกบางทีน่าเสียดายมากเพราะว่าแต่ละเกจิอาจารย์แต่ละองค์เนี่ยบางทีท่านมีเคล็ดลับมีวิชาเฉพาะเมื่อผ่านมาเมื่อการเวลาผ่านมา กลายเป็นว่าลูกอมนี่คล้ายๆกันไปหมดนอกจากบางรูปบางองค์บางรูปที่ผงแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอันนี้ก็จะทำให้การตกทอดการสืบเวทมนต์คาถาการสืบอิทธิจิตอิทธิคุณเนี่ยมีความชัดเจนขึ้นปัจจุบันนี้ลูกอมที่มีราคาแพงสุดก็คงจะเป็นลูกอมผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ละครับพระเกจิยุคหลังพุทธกาลที่มีชื่อเสียงเนี่ยโหราคาท่านแพงมากเลยอ้าววันนี้มาดูลูกอมผงปั้นลูกเล็กๆของหลวงพ่อสุพจน์จันทูปโมกันดีกว่าหลวงพ่อสุพจน์จันทูปโมนี่หลายๆท่านก็คงทราบดีว่า ท่านทำผงเป็นนะท่านทำผงเก่งเลยละ แล้วก็พระเครื่องรุ่นแรกๆของท่านเนี่ยทำผงเองหมดแล้วนอกจากนั้นก็ท่านชอบทำเองด้วยไม่ใช่ว่าเขียนผงได้ลบถมผงได้เองยังชอบทำอะไรเองอีกนะถือว่าเป็นพระยุคปัจจุบันที่มีวัดปฏิบัติในการสร้างในการทำวัตถุมงคลเหมือนกับพระยุคโบราณเหมือนกับครูบาอาจารย์ยุคโบราณเลยลูกอมที่จะนำเสนอคุณผู้ชมในคลิปนี้ก็ลูกอมลูกเล็กๆนี่แหละครับต้องเรียกว่าลูกอมผงปั้น ต้องเป็นลูกอมผงปั้นเป็นผงพุทธคุณเป็นผงคุณพระปั้นชื่อว่าลูกอมพระลอตามไก่เขาบอกว่าวิชาทางคงกระพันชาตรีของหลวงพ่อสุพจน์เนี่ยไม่ต้องพูดกันมากเพราะว่าท่านเก่งเกินเก่งพิสูจน์แล้วพิสูจน์เล่าจากประสบการณ์นับสิบนับร้อยเรื่องเห็นผลเรื่องคงกระพันนะไม่ว่าจะเป็นแบกปืนมาขอทดลองยิงรูปหล่อปั๊มหรือว่าพระผงแม้แต่พยัคฆ์โขที่เป็นพระผงแท้ๆเนี่ยก็ยังมีอิทธิคุณทางด้านคงกระพันชาตรีด้วยหรือวัตถุมงคลใดๆก็เถอะบอกกล่าวท่านขอเอาไปลองก็ แทบจะทุกชนิดเลยทีเดียวนะครับนอกจากว่าวัตถุมงคลบางอย่างบางชนิดที่ท่านทำเน้นทางด้านเมตตามหานิยมแล้วก็มหาเสน่ห์อันนั้นก็ท่านก็จะบอกว่ามึงเอาไปลองก็เปลืองกระสุนเพราะว่ากูทำด้านนี้เอาไว้ด้านนี้เป็นหลักเลยเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมอะไรแบบเนี้ยคราวนี้พูดถึงวิชาคงกระพันชาตรีของหลวงพ่อสุพจน์นี่แทบจะเรียกได้ว่าเป็นของคู่กัน มีวิชาหนึ่งเป็นวิชาทางด้านเมตตามหาเสน่ห์เป็นวิชาซึ่งน่าพูดน่าคุยกันมากกว่านะครับก็ยกตัวอย่างเช่นท่านเสกข้าว3ก้อนเสกข้าวสุก3ก้อนเนี่ยโยนให้อีกากินพอกาป่ามากินข้าวที่ท่านเสกกับเชื่องยอมให้ท่านจับยอมให้ท่านเลี้ยงอันนี้ก็หลายๆท่านคงจะเคยเห็นมา อีกาที่ท่านเลี้ยงเอาไว้นะครับวันดีคืนดีท่านเสกปลาทูป้อนหมาป้อนแมวและจับมันให้กินนมกันมันก็กินไม่หนีไม่ร้องไม่เห่าไม่ดิ้นรนอะไรทั้งสิ้น อันนี้แปลกเคยได้ยินแต่ท่านอาจารย์ชุมชัยคีรีเสกหนูกับแมวเอาน้ำมันวิเศษทาหนูทาแมวแล้วก็ รักกันไม่ขยำไม่ขยี้ไม่กวดกันไม่ไล่กันไม่กินกันนะว่าง่ายๆเคยเห็นท่านอาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับนี่ของหลวงพ่อสุพจน์นี่ก็ทำในทำนองเดียวกันแต่ว่า ใช้หมากับแมว คงจะหาหนูยากหน่อยก็ใช้หมากับแมวเนี่ยธรรมดาหมากับแมวอยู่ด้วยกันก็มันก็คงจะเชื่องเชื่องเหมือนกันแหละครับแต่ว่าอันนี้ก็ทำให้เห็นว่าหลวงพ่อสุพจน์เนี่ยท่านก็มีดีทางด้านเมตตามหานิยมอีกวิชาหนึ่งอีกเคล็ดลับหนึ่งอีกด้านหนึ่งหลวงพ่อสุพจน์ท่านบอกว่าวิชาทางด้านเมตตามหาเสน่ห์เนี่ยวิชาพวกนี้มีจริงใช่มีจริงเป็นโลกียญาณไม่แปลกไม่สำคัญอะไร เรียนไว้พอเชื่อขนมเขากินได้นี่ โอ้โหท่าน จะว่าถ่อมตัวไหมหรือว่าจะเรียกได้ว่าท่านมองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดาหมดนะวิชาทางด้านเมตตามหานิยมมีจริง เป็นเรื่องของโลกียญาณ ไม่แปลกทำได้ก็ไม่แปลกแค่ว่าพอเชื่อขนมเขากินได้ หลวงพ่อน่ารักมาก หลวงพ่อให้สิทธิ์ซื้อดินสมพองมาให้ท่าน10 กิโลท่านเขียนยันมหาหลงเทพรัญจวนลบผงปั้นเป็นแท่งดินสอพองนี่คือการเขียนผงนะเกจิอาจารย์ในยุคกึ่งพุทธกาลเนี่ยใช้ดินสอพองเยอะมากนะครับอย่างเช่น หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ยท่านลบถมผงของท่านเป็นณทรหดเป็นณเงินเป็นณเมตตาอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็ใช้ดินสอพอง เขียนยันเอามาแผ่ดินสอพองแบบละเอียดละเอียดนะเอามาแผ่พอแผ่ท่านก็เขียนยันกำหนดจิตเขียนยันลงไปในกองดินสอพองนั้นพอเขียนยันหนึ่งตัวท่านเสกท่านเรียกท่านประจุ เรียกอักขระเลขยันเรียกหัวใจยันเสร็จพอเรียกได้หนึ่งตัวปุ๊บบรรจุเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วท่านก็คลุกใหม่ คลุกคลีใหม่พอคลุกใหม่ปุ๊บท่านก็ลงอักขระยันอีกตัวหนึ่งแล้วก็เรียกหัวใจเหมือนกันอักขระยันตันสารตันวิกึ่งคะเล ท่านก็ทำแบบนี้ลบถมเขาเรียกว่าเป็นผงลบถมเลย108 ครั้งเรียกยันกลึงยันแบบนี้แหละครับเป็นการวิรัตการทำผงแบบโบราณซึ่งพุทธคุณไม่ต้องห่วงพระเกจิอาจารย์ที่ทำผงแบบนี้ได้เนี่ยถือได้ว่าเป็นพระที่ทำผงเป็นนะเมื่อได้ผงแบบนี้เยอะมากก็เอาผงที่ท่านผงวิเศษที่ท่านทำเป็นการเฉพาะผสมโอ้โหคราวนี้แหละทั้งเร็วทั้งแรงมีอิทธิฤทธิ์อิทธิคุณมากมายเลย มาว่าเรื่องของหลวงพ่อสุพจน์กันต่อครับท่านให้สิทธิ์ไปซื้อผงดินโสพองมาให้ท่าน10 กิโลแล้วท่านก็เขียนยันยันที่เขียนคือยันมหาหลงเทพรัญจวน จากนั้นก็ลบผงปั้นเป็นแท่งผงด้วยดินโสพองเนี่ยแหละครับ ผสมว่านต่างๆคือว่านที่มีความเป็นมงคลทางด้านเมตตามหาเสน่ห์นะผมว่า แล้วก็ผงทำพระปั้นออกมาเป็นลูกอมกลมๆ ให้ชื่อว่าลูกอมเทพรัญจวน ลูกอมเทพรัญจวนให้เด็กวัดตากบนสังกะสีเต็มลานวัดพอแห้งดีแล้วเด็กวัดก็นึกสนุกสินึกว่าท่านปั้นลูกกระสุน เพราะมันลูกเล็กนี่ครับนึกว่าท่านปั้นลูกกระสุนเล่นก็เอามาลองใส่ง่ามหนังสติ๊กยิงไก่วัดผลคือไก่ตกใจวิ่งร้องเสียงดังสักพักไอ้ไก่ตัวเดิมเนี่ยเดินตามหลังเด็กวัดต่อยต่อยต่อย อันนี้ เจ๋งอันนี้ดีมากไก่ตัวเดิมเนี่ยเดินตามหลังเด็กวัดต่อยต่อยต่อยเลยจะกลับบ้านก็ตามหลังไปไล่ก็ไม่หนีทั้งที่เป็นเวลาเย็นเอาเย็นนี่ไก่มันต้องจับคอนนะครับเวลาเย็นเนี่ยถ้าท่านเคยเลี้ยงไก่นะแล้วปล่อยมันทิ้งไว้ไม่อยู่ในซุ้มไม่อยู่ในเล้านะมันจะปีนต้นไม้มัน จะบินขึ้นไปบนต้นไม้เขาเรียกว่าจับคอนนะ ตอนเย็นมันก็ไม่ยอมจับคอนด้วยหาที่นอนไม่ยอมหาที่นอนตามนิสัยไอ้ไก่ตัวเนี้ยกลับตามเด็กวัดไปไกลถึงบ้านเด็กนี่พ่อเด็กผิดสังเกตก็อุ้มไก่มาคืนหลวงพ่อ ท่านเห็นไก่อาจารย์พจน์หลวงพ่อสุพจน์ท่านเห็นไก่ท่านก็ร้องทักว่ามันโดนมนเทพรัญจวนเข้าแล้วสิมึง ไก่ตัวนี้โดนมนเทพรัญจวนเข้าแล้วสิมึงสืบสาวราวเรื่องได้ความตามที่ผมเล่าให้ท่านฟังข้างต้น ท่านก็ลูบตัวไก่ไปตัวไก่มาแล้วก็ เป่ามัน ลูบ 2-3 ทีแล้วก็เป่าไปที่ไก่คล้ายๆกับถอนมนออกนะแล้วก็ปล่อยมัน มันก็บินไปจับคอนนอนเหมือนเดิมเหตุนี้คนข้างวัดจึงเรียกขานลูกอมเทพรัญจวนว่าลูกอมพระลอตามไก่เพราะมีเสน่ห์ขนาดไก่ตามไปถึงบ้านนี่ถ้าไก่ตามไปถึงบ้านทนายชาติก็ต้องให้ตังค์เอ้ามันคนละไก่ ถ้าไก่ตามไปถึงบ้านนี่ก็ต้องจับมาคืนครับเพราะว่าเป็นไก่วัดนะครับแหมผมเนี่ย ชื่อทนายชาติไม่เคยคุยเรื่องกฎหมายเลยคุยแต่เรื่องงูคุยแต่เรื่องเวทมนต์อักขระเลขยันต์หลวงปู่หลวงพ่อต่างๆเนี่ย ใจจริงก็อยากจะทำช่องด้านกฎหมายบ้างนะครับเนี่ยทำช่องเป็นกฎหมายชาวบ้านหรือว่าเป็นเรื่องของรู้กฎหมายไว้ได้ประโยชน์เนี่ยอยากจะทำเหมือนกันก็คิดว่ากลางปีเนี่ยอยากจะทำแล้วก็น่าจะได้ทำในกลางปีเนี่ยยังไงก็จะฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็ฝากท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ว่าถึงลูกอมของหลวงพ่อสุพจน์ลูกอมเทพรัญจวนหรือพระลูกอมพระลอตามไก่กันต่อ หลวงพ่อท่านสั่งนักสั่งหนาว่ากำชับเลยทีเดียวท่านบอกว่าใช้เป็นเมตตามหานิยมค้าขายดีมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา อยากจะมาซื้อแต่ของร้านเราถ้าจะใช้ทางมหาเสน่ห์เมตตามหารัญจวนติดตาตรึงใจใช้ได้ตามถนัดจะแกว่งน้ำให้กินขูดผงให้กินหรือพกติดตัวก็ตามสะดวกไม่ห้ามได้ผลแล้วให้รับเลี้ยงให้รับผิดชอบด้วยนะก็จะยิ่งใช้แล้วมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ลูกอมก็จะยิ่งมีอิทธิคุณมากเรื่อยๆ แต่สมัยนี้ไม่ต้องแกว่งน้ำอะไรแล้วครับนะสมัยนี้ก็พกพาของนี่ผมแนะนำนะพกพาของที่เป็น เมตตาทางด้านมหาเสน่ห์เนี่ยพูดจาเพราะๆยิ้มแย้มแจ่มใสกุ้มกิ่มอยู่ในทีนะเขาเรียกว่าเป็นนักมวยเจนเวทีถนัดชกเนี่ยใช้แค่เนี้ยแล้วก็มีวัตถุมงคลเสริมหน่อยโอ้โหคุณเอ้ย ไม่อยากจะพูด จริงๆผมเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์เองหรอกแต่ฟังมาหลายคนแล้วใช้แค่นั้นน่ะไม่ต้องขูดไม่ต้องอะไรโหไปขูดให้กินไม่ได้นะมั่วๆนะครับเดี๋ยวเขาปวดท้องไม่ได้นะแล้วผงนี่แรงบางทีอ่ะแก้ไม่ได้ถอนไม่ได้แก้เคล็ดไม่ได้อะไรเนี่ยผมว่าใช้แค่ปกติธรรมดานี่ก็พอแล้วอ่ะก็นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของลูกอมพระลอตามไก่หรือลูกอมเทพรัญจวนลูกอมลูกเล็กๆของอาจารย์พจน์ของหลวงพ่อสุพจน์นี่แหละครับลูกอมผงพระปั้นลูกอมผงพุทธคุณปั้นลูกเล็กๆแต่เล็ก เล็กดีรสโตแหมวันนี้พูดผิดเยอะเล็กดีรสโตเลยทีเดียวครับนะก็เป็นวัตถุมงคลอาถรรพ์อีกชิ้นหนึ่งซึ่งผมมองว่าพกพาเอาไว้แขวนติดคอแขวนติดตัวไม่หนักคอเปล่าๆปี้ๆแน่ๆรับรองเลยครับ คลิปนี้คงจะต้องหมดเวลาเพียงเท่านี้ก่อนจะจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ามาดูว่าผมจะมีวัตถุมงคลดีๆอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมอีกคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนถึงจบณตอนนี้ครับสวัสดีครับ